สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้เราก็มาตามความคำเรียกร้องของคนที่อยากฟังเรื่องว่านชนิดหนึ่ง ซึ่งก็ต้องบอกกันก่อนนะคะว่าเป็นว่านที่น้อยคนนักจะรู้จักหรือพบเจอ ว่านตัวนี้ก็คือ ว่านกระสือค่ะ ว่านนี้คงจะเป็นต้นแรกนะคะ ที่ร้านเราขออนุญาตใช้เป็นภาพวาด เพราะบอกตรงๆว่า โดยความเชื่อส่วนตัวแล้ว ยากที่ใครจะได้เห็นต้นจริงของเขา เพราะเป็นที่ปิดบัง และเป็นความเร้นลับ ถือเป็นว่านร้ายในตำนาน แต่ก็ปรากฏในตำราว่านหลายๆตำรา ตำราเล่มแรกที่มีชื่อว่านกระสือปรากฏอยู่ เป็นตำราของหลวงประภัสสรรพกร ที่ชื่อว่าตำรากบินว่าน เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตำราเล่มถัดมามีการพูดถึงว่านตัวนี้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม คือตำราดูว่านและพระเครื่องพระบรมธาตุ และในปีถัดมาก็มีการพูดถึงว่านกระสือในตำรากบินว่านและต้นไม้วิเศษนานาชนิด พอมาถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า อุตตมะสิริจิตโตก็ได้พูดถึงว่านตัวนี้ในตำราปลูกและดูลักษณะว่าน ถัดมาอีกหนึ่งปี ตำราที่ได้ชื่อว่าเป็นตำราที่ใช้อ้างอิงกันมากที่สุด คือตำราคุณลักษณะว่านและวิธีดูแลว่านของเลื่อน กันหกาญจนะก็ได้พูดถึงว่านตัวนี้ไว้ ต่อมาปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ร้อยตรีสวิง ได้เขียนเอาไว้ในตำรากบินว่านถึงว่านกระสือ และก็มีคัมภีร์ไสยศาสตร์ฉบับสมบูรณ์ ที่ไม่ปรากฏปีที่ตีพิมพ์ ก็ได้พูดถึงว่านกระสืออีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าใครจะพูดถึงว่านตัวนี้ยังไง ก็ยังคงความลึกลับมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เราขออ้างอิงจากตำราคุณลักษณะว่านและวิธีดูแลว่านของนายเลื่อน กันหกาญจนะไว้ดังนี้ ว่านกระสือ ลักษณะ ต้นและหัวเหมือนขมิ้นอ้อย เนื้อในหัวมีสีขาว มีรสฉุนร้อน ต้นและใบบางท่านว่าเขียว บางท่านว่าใบลายผ่านขาว เมื่อหัวแก่จะมีธาตุปรอทลงกิน หรือเกิดฟอสฟอรัส มีพรายเป็นสีแมงคาเรืองในเวลากลางคืนมองแลเห็น ประโยชน์ ว่านชนิดนี้เป็นว่านอยู่ยงคงกระพันชาตรี แต่เป็นว่านกายสิทธิ์ ชอบไปเที่ยวหากินของโสโครก และเข้าสิงคนได้ เหมือนพวกกระสือหรือปอบ และเมื่อถูกจับขับไล่จากผู้ทรงวิทยาคุณแล้ว มันจะบอกชื่อเจ้าของว่าน เป็นตัวกระสือหรือผีปอบทำให้ขายหน้า ยิ่งกว่านั้น บางท่านว่า ว่านนี้จะนำภาพหน้าของเจ้าของว่านไปแสดงให้ผู้อื่นพบเห็นได้เสียอีกด้วย จึงทำให้ไม่มีผู้ใดกล้าปลูกเอาไว้ การปลูกเป็นว่านที่ปลูกง่ายไม่มีพิธีรีตองแต่อย่างใด ปลูกเหมือนอย่างกับปลูกต้นไม้ธรรมดาทั่วๆไป เรายังคงจะต้องย้ำกันต่อไปว่า ด้วยความที่ผู้ที่ปลูกว่านนี้จะต้องเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้า และมีจุดประสงค์เร้นลับในการปลูกว่านตัวนี้ อีกทั้งเป็นว่านที่คนสมัยก่อนกลัวยิ่งนัก จึงทำให้แทบจะไม่เคยมีใครเห็นต้นหรือหัวจริงๆของว่านนี้ ทางเราจึงทำได้แต่เพียงวาดรูปจากคำบอกเล่าในหนังสือเพื่อประกอบการศึกษาเกี่ยวกับว่านร้ายตัวนี้ เราเคยพูดถึงว่านโพงไปแล้วในคลิปก่อนๆนะคะ ก็เป็นว่านสองชนิดระหว่างว่านโพงกับกระสือ ว่านกระสือเนี่ยที่มีการเรียกอาจจะสลับกันไปสลับกันมา แต่ว่าให้ยึดเอาว่าอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นว่านโพงหรือโพงกินเหล็กตามที่ปรากฏในคลิปก่อนที่เราได้บันทึกเอาไว้อะเขาจะเป็นไม้วงบอน แต่ว่านกระสือจะเป็นไม้วงขมิ้น แต่ก็อีกนั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกย้ำกันหลายครั้งแล้วว่าแทบจะไม่มีใครรู้จักต้นจริง เพราะว่าผู้มีวิชาเขาจะปกปิดหวงแหน แล้วก็ทุกคนก็จะกลัวไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ โดยเฉพาะชายแดนที่ติดกับเขมร ว่านชนิดนี้คนสมัยก่อนเชื่อกันว่ามีวิญญาณร้ายสิงอยู่ ว่านโพงชอบกินเลือดสดๆ ซึ่งหากมีคนหรือสัตว์พลัดหลงเข้าไป อาจถูกวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในต้นว่าน ดูดเลือดกินจนตายไป ว่านชนิดนี้ ทางไสยศาสตร์จะแยกตามภูตที่อยู่ในต้นว่าน ว่าเป็นว่านโพงชนิดไหน เช่นว่านโพงกินเหล็ก ว่านโพงกินเลือด ผู้ที่จะเลี้ยงว่านพวกนี้ มักจะเรียนไสยศาสตร์มาด้วย จึงจะสามารถสัมผัสพลังงานเหล่านั้นได้ ไม่ใช่ว่านทุกตัวจะเป็นว่านโพงไปทั้งหมด ส่วนผู้ที่จะเลี้ยงว่านชนิดนี้ได้นั้น จะต้องมีวิชาอาคมแก่กล้า จึงจะสามารถสะกดดวงวิญญาณร้าย ที่สิงอยู่ในว่านให้อยู่ภายใต้คำสั่งได้ หากมิฉะนั้น ดวงวิญญาณที่อยู่ในว่านโพง ก็จะทำร้ายและกินผู้เลี้ยงเป็นอาหารแทน ถ้าไม่สามารถสะกดดวงวิญญาณได้ ว่ากันว่าตอนกลางคืน หัวว่านที่แก่ได้ที่จะออกหากินกบกินเขียด จะเห็นเป็นแสงสีแดงก่ำ ปนแสงสีเขียว และรูปร่างหน้าตาเหมือนคนที่เลี้ยงว่าน เกจิอาจารย์ไสยศาสตร์ที่มีวิชาอาคม ชอบเลี้ยงเพื่อไว้เฝ้าบ้าน หรือบางทีก็ใช้วิชาอาคมสะกดให้วิญญาณออกไปทำร้ายศัตรู การเลี้ยงว่านโพงหรือว่านกระสือ จะเลี้ยงยากกว่าว่านชนิดอื่นๆ ต้องใช้เลือดสดๆของสัตว์ต่างๆมารดที่ต้นว่าน แทนการรดด้วยน้ำเปล่าธรรมดาเหมือนพืชทั่วไป อิทธิฤทธิ์ของว่านนั้นจะมีคงที่ตลอดไปได้ มักจะเป็นว่านที่ได้ปลูกติดต่อเป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษเป็นเวลานานหลายชั่วอายุคน เพราะผู้ปลูกจะทราบเคล็ดลับของการทำให้ว่านคงอิทธิฤทธิ์อยู่โดยไม่เสื่อมคลาย ส่วนว่านที่ขึ้นตามธรรมชาติมักจะไม่มีอิทธิฤทธิ์ เพราะขาดการดูแลเอาใจใส่ที่ดี ทำให้ธาตุหรือสารปรอทในตัวว่านค่อยๆหนีออกไปจากตัวว่าน มีผู้ที่เคยเป็นลูกหลานของคนที่เคยเลี้ยงว่านนี้ ให้ข้อมูลเอาไว้ว่า ว่านตัวนี้จะมีกลิ่นทุกวันพระ เฉพาะบุคคลที่เลี้ยง ถ้าออกมากินเมื่อไหร่ หมายถึงสรรพคุณข้างในพร้อม จะให้คุณให้โทษ โดยเป็นเคล็ดลับเฉพาะตัวของผู้เลี้ยง ในวันธรรมดาผู้เลี้ยงจะใช้น้ำมนต์เป็นตัวกำกับหรือตัวสะกดว่าน รดให้ทุกเช้าหรือยามโพล้เพล้ คนเลี้ยงต้องจิตแข็งมากๆ ผู้ใหญ่ที่เลี้ยงว่านต้นนี้มักจะห้ามเด็กๆเข้าใกล้ เขาจะมีรั้วแค่หัวเข่า แค่หัวเข่ากันคนเข้าใกล้ เขาจะปลูกห่างตีนบันไดบ้าน ห่างจากตัวบ้าน ห่างจากชายคา คลิปนี้เราเพียงแค่อยากจะบอกว่า ว่านชนิดนี้มีอยู่จริง ความเชื่อเหล่านี้เคยมีอยู่จริง แม้ในปัจจุบัน คนที่ชื่นชอบว่านในลักษณะแบบนี้ ก็ยังคงมีอยู่ อาจจะเพื่อการลองวิชาอาคม ความเข้มขลังของตัวเอง หรือเพื่อเหตุใดเรามิอาจทราบได้ ก็คงจะขอทิ้งข้อมูลไว้แต่เพียงเท่านี้ เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญและไม่หวังจะเป็นผู้เชี่ยวชาญว่านตัวนี้ ความลึกลับก็ยังคงเป็นความลึกลับ และเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อๆมา และเชื่อว่าจะยังคงเล่าขานกันต่อไป อีกนานแสนนาน